แม่
และล่าสุดแพทณปภาออกมาโต้ว่า
ไม่รู้จักเอมมี่เลยเป็นการส่วนตัว
ไม่ได้รู้จักเอมมี่เป็นการส่วนตัว แล้วไปบอกได้ยังไงว่าไปทำหน้าที่เดียวกัน
ต้องทำศัลยกรรมที่เดียวกัน ถามก่อนว่าเรา
เอมมี่ขอพูดแบบอธิบายแบบชัดๆเลยเนาะคือจริงๆเนี่ย
อ่า
เอมมี่กับแพทไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวจริงๆแต่
อ่า
แล้วพูดไหมคะ
ว่า วันนั้นที่เอมมี่ไปงานที่หนึ่งแล้วพี่บอกว่าเอมมี่ทำไมหน้าเปลี่ยนไป
ครับ
เอมมี่ก็เปลี่ยนยังไงคะเหมือนแพทเป็นฝาแฝดแพทหรือเปล่าอะไรพี่ก็เลยว่าอ๋อเป็นกระเทยอะเนาะก็ต้องติดตลกว่าอ๋อแต่ทำศัลยกรรมที่เดียวกันนะคะ ก็เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นเพราะว่าเราก็ไม่แบบได้ดังอะไรมากขนาดนั้นแต่พอเป็นแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องขอโทษเขาแล้วล่ะเพราะว่าทำให้เขาเสียหายแล้วก็เสียชื่อเสียงเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนตัวหลังจากนั้นมีการคุยกันหรือยังครับเอมมี่
อ๋อมีคุยกันแล้วค่ะเมื่อประมาณ3 วันก่อนมั้งตอนที่เขาออกงานก็ขอโทษเขาบอกว่าเนี่ยเอมมี่พูดแบบไม่คิดพูดตลกไปคือแบบขำๆกับพี่นักข่าวไปอะเนาะแต่พอเราพูดไปปุ๊บก็กลายเป็นแบบเป็นประเด็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเราเห็นหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เห็น
ไม่เคยเห็นค่ะแต่ว่าเคยเจอเขาครั้งหนึ่งที่ปลาเบล่าเอมมี่คือชอบเขาอยู่แล้วนะคะก็เลยไปขอถ่ายรูปกับเขาใช่ค่ะ
พอได้คุยกันแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเราเนี่ยว่าแพทเป็นยังไงบ้างมีโกรธเราไหมหรืออะไรยังไงคำพูดของแพทอ่ะ
ฟังดีๆก็มีอัดนิดนึงแต่มี่ก็แบบ ตกใจตรงคำพูดที่บอกว่าไปขอถ่ายรูปเขาแล้วยังมาทำแบบให้เป็นเรื่องอย่างนี้อีก
อ๋อพี่แพทก็พูด
เอมี่ก็เลยรู้สึกเสียใจนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราเป็นคนผิดเองเราก็ต้องขอโทษที่แพทไปด้วย
คนมองค่ะว่าเราเหมือนแบบเกาะกระแสอีกแล้วเออรู้สึกยังไงบ้าง
แต่จริงๆวันนั้นพี่นักข่าวมีแค่คนหนึ่งหรือสองคนนี่ก็พูดแบบพี่คะสงสัยคนทำที่เดียวกันมั้งคะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเอมมี่ทำทั้งตัวเลยนะจริงๆศัลยกรรมมี่ไม่โกหกอยู่แล้ว
เออ ค่ะก็เหมือนแบบไม่ได้เกาะกระแสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่คืองานเข้านะงานเข้าเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่คนนั้นด้วยจริงๆแต่ก็ เราก็โดนมองไปในแง่แบบแย่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวซีเรียสไหมครับเอมมี่เวลามีข่าวแบบนี้
อุ้ยแรงกว่านี้เอมมี่ก็เจอมาแล้วเนาะใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ว่าจะพูดอะไรก็ให้คิดนิดนึงอะไร
เออ
อยากให้
อย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้
เล่าตอนที่โทรขอโทษแพท
อ๋อคือเราโทรใช่ไหม
เคลียร์กับแพท ประโยคนั้นมันพูดกับแพทยังไงบ้างขอโทษจริงๆหรือว่าอะไรยังไง
เอมมี่ก็ขอโทษเขาว่าพี่หนูขอโทษนะคะเพราะว่าคำพูดในวันนั้นเอมทำให้เขาแบบเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่ายังไงก็ช่วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเอมมี่ก็รู้สึกว่าก็พี่เขาก็พูดดีค่ะก็ happy
แล้วแพทเขามีท่าทียังไงคะพอหลังจากที่เราพูดไปแล้ว
เขาก็พูดดีนะคะ คือจริงๆก็อินสตาแกรมมันถ่ายรูปด้วยกันเลยค่ะก็ยังแบบสนิทกันก็คุยกันอยู่อะไรเงี้ยแต่คือเราปลื้มเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
แบบนี้ถ้าเจอกันครั้งต่อไปเนี่ยเป็นยังไง
ก็เจอได้คุยได้ค่ะ
จะร่วมงานกันได้ไหม
ได้สิคะเดินเจอที่เมเจอร์บ่อยด้วยค่ะใช่แต่วันนั้นเราก็คือแบบปากพล่อยไปเองก็ต้องแบบโทษที่ตัวเราเนาะ
ค่ะแต่โอเคแพทก็เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
ถามจริงๆโดยส่วนตัวมีคนทักว่าหน้าคล้ายอะไร
เหมือนไหม
คือมีคนทักเยอะเหมือนกันนะคะใช่แต่เป็นว่าเอมี่แบบอัพเทรนหน้าตลอดเวลาหรือเปล่าไม่รู้ค่ะจนมันจะพังจะเน่ามาแล้วเนี่ย
แต่ยืนยันว่าไม่ได้หมอเดียวกับแพทแน่นอน
ค่ะ ไม่ค่ะไม่รู้ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะว่าตัวเองเนี่ยโดนแต่ข่าวเฉาๆมาตลอดเวลาท้อบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
ไม่ท้อนะคะเพราะว่า เราก็เกิดมาจากข่าวเช้าเนาะเราก็ต้องอย่าไปดูถูกมันแล้วก็ต้องเป็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับอินเสิร์ตอาจารย์